โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดิมครับ ช่องกาแฟ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะตกอะไรไม่ใช่ที่ไหนนะครับ ผมจะตก ปลา ใช่ ตกปลาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงที่สุด ผมใช้เบ็ดไม้ของผมเริ่ม ค่อยไปซื้อเบ็ด 300 หาอะไรดีไหมเนี่ย โอเค เควสไหม โอ้ มันใครมันภาษาอะไรวะ ซื้อของเยอะขนาดนี้ เปลืองตังค์ น่าจะเงินเยอะมากเลยแหละ เช็คก่อนได้ถ่ายคลิปไหม เฮ้ย เฮ้ย ช่างมัน ก็นี่มึงมาดักถึงนี่เลยเหรอ นี่มึงมาดักถึงนี่เลยหรือ จะเยอะเกินไปไหม เออ ตกบนเขานี่แหละ เบ็ดหย่อน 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 ไม้ชัวร์ เออ ว้า ยากตกเย็น ตกเย็น ตกยาก ครั้งนี้ห้ามพลาด เฮ้ย จบ จบ มันตกยากตกเย็นอะไรขนาด เบ็ดเนี่ยแบบตกโคตรยากยาก ห้ามพลาด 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 ดึงไว้ ดึงไว้ เฮ้ย เดี๋ยว ตกกระป๋องนี้แม่งเลย ชอบออกนักใช่ไหม ไม่ตกเลย มันจะอะไรนักกันหนา ตกก็ยากยาก เออ เอาลงเลย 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 อย่างน้อยก็ได้ปลา 3 กิโล นี่ โชว์ให้กล้องดูหน่อย นี่ ตกได้ปลาอะไร ขี้หมา ใช่ ขี้หมา เออ ตกเบาๆ เออ อย่างน้อยก็ได้ ขอได้สัก 100 โลได้ไหมเนี่ย ตกสักสองตัว ฮ่า แม่ ฮ่า แม่ ฮ่า แม่ ฮ่า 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 ยังไม่ได้ขอ ไม่ ถ้าเกิดได้แบบ 300 นี่มันจะตกที่ได้เลย โอ้ โอ้ ช่างหัวแม่ง กูไม่ตกแล้วไอ้เหี้ย ตกแล้ว ปล่อยปลาไป โอเค ปลา แกอยู่นานแล้วนะ อย่าไปไหนอีก กว่าจะตกมาได้เองนี่ โอ้ย รันทด รันทดจริงๆ ไปขายปลามัน ไอ้พ่อค้าหาหูควาย เออ ก็ตกได้ปลา กี่บาทวะ จะขายหนึ่งตัว มาสิ โคตรพอง 15% ยังหากินเยอะเลยนะ เออ 15% โอ้ ว้าว โอ้ ไม่ ตัวให้ได้สักตัวสิวะ เหมือนที่เขาตกกัน เฮ้ย พี่ชาย มานั่งเดียวดายอะไรตรงนี้ นี่ห้องน้ำเหรอ โอเค จบ โอเค วันนี้เราจะทำอะไรกันดี เปิดประตู เปิดประตูสิวะ สกิบดีดอฟตัวใหญ่ ไม่ใครรู้ทั้งนั้น ว่าผมน่ะ กว่าจะตกได้ปลาสามเนี่ย มันตกยากขนาดไหน ไม่ใครรู้เลย ฮะ ไม่ ไม่ไป ไม่ จะบังคับอะไรลงไปเยอะแท้ ไม่ โอ้ย ตกน้ำ ขอให้ตกให้ได้ ขอให้ตกให้ได้ ไม่ โอ้โห พ่อค้าหัวควาย พ่อค้าหัวควาย โอ้ คนไทยเหรอ เยี่ยม สวัสดี ไม่ซื้อเบ็ด 300 นะ ดักจับปลาดีไหมเนี่ย ซื้อหนึ่ง ห้า ตังค์กูหายหมดแล้ว โอเค ได้เวลา ถ้ากูจะดักตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ตรงนึง อ่ะ ตกน้ำ ตกน้ำ Help me please ตรงนี้ตรงนึง ตรงนี้ตรงนึง แล้วก็ตรง โอ้ จะตกน้ำไวอะไรขนาดนั้น ตรงนี้อีกตรงนึง แล้วก็ตรงนี้ ตกตรงบริเวณที่เราดักจับตรงนั้นเลย ฮะ มาเล่นแม่งนะ นี่คลิปส่วนตัวครับ คลิปส่วนตัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น